โอ้ยโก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 
โคตรเย็นเนี่ย
โอ้ยหนาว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  ร้านจัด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  ช็อตนี้ขอช็อตนี้
โคตรรักเลยว่ะน้องรักพี่
ผมก็รักพี่เหมือนกัน
ไหนไหนจุ๊บจุ๊บพี่ชายหน่อยได้ไหม
น่ารักจริงหรือเปล่า
เฮ้ยคนดูครับเห็นน้องๆถามกันมาว่าพี่จอนครับอยากได้ตั้งค่าซื้อที่ไหนพี่จอนครับอยากซื้อตั้งค่าขอซื้อหน่อยพี่สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับตอนนี้จะเกิดช็อปเว็บของพี่จอนเองได้เปิดแล้วนะครับคนดูมีตั้งค่าทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับแถมระบบของเว็บเนี่ยก็จะเป็นระบบ auto นะครับคนดูก็คือเราซื้อตั้งค่าไปเนี่ยเราจะได้ตั้งค่าเลยนะครับไม่ต้องรอพี่ตอบบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนพี่ให้คนไป test มาเยอะมากพี่จอนเนี่ยตั้งใจทำมากๆนะครับอย่าลืมไปซื้อกันด้วยใครที่สนใจนะครับอยากได้ตั้งค่านะครับก็สามารถไปซื้อได้เลยนะครับลิงก์เว็บเนี่ยอยู่ข้างล่างคลิปนี้เลยนะฮัลโหลก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมใครไม่เกิดแต่จอนจะเกิดนะครับคือตอนนี้เนี่ยมันเป็นวันสงกรานต์ครับแล้วพวกผมเนี่ยอยู่คลองสามไงอ่าสุรินทร์ไม่กลับนะครับวันนี้จะมาลั่นคลองสามกับ ไอเจอนะครับตอนนี้ไอเจอก็ถอยลงแล้วนะครับ ผมบอกเลยนะว่าเดี๋ยวพวกผมจะไป survey กันก่อนนะครับว่า คืออะไรเป็นยังไงเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะขับนำไปก่อนนะครับว่ามีตำรวจตำรวจอะไรหรือเปล่านะถ้าคนดูตอนนี้เนี่ยพวกผมกำลังจะไปแล้วนะมีมิ้วกระเจิดคือพวกไอเซียนเนี่ยมันไม่ยอมมาครับมันแต่งหล่ออยู่อะมีกูกับไอเจิดแล้วก็มิ้วนี่แหละครับจะไปลั่นกันก่อนเนี่ย คือผมเตรียมลั่นแล้วครับอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูกันรถกูก็แบบไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่หรอกครับ ก็พอตัวไม่กลัวใครอะครับ ตามนั้นแหละน้องหวานเจี๊ยบมือเยียว โอเคครับมาดูตอนนี้เนี่ยพวกผมกำลังไปกันแล้วนะครับนี่ไอเซียนซ้อนผมด้วยอ้าวไหนก็มึงอยู่ไหนนี่ มาเดี๋ยวเราไปลั่นกัน ลั่นจัดลั่นจัด ลั่นจัดลั่นจัดคือลั่นมากอ่ะดูคือลั่นมากอ่ะ
ยังไม่ทันได้เล่นของลั่นมากเบอร์เลย
นี่พวกกูก็ออกมาแล้วนะครับคนดูหูยคือบอกเลยว่ามาซิ่งมาก คือกำลังหาเหลี่ยมหามุมอยู่แล้วตอนเนี้ย เออเออ เออ เนี่ย แกพวกกูก็แบบ
ไม่โดนแป้งเลยนี่แต่ละคนยังไม่โดนแป้งเลย
เอาแล้ว
มาแล้วเพื่อนมาแล้วเพื่อน คือ
เอาแล้วโดนแล้ว
คือลั่นจัดคือลั่นจัด แต่แต่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะเงียบนะคนดูคือมันคึกคืนเหมือนกันนะเพื่อนใช่ไหมโก้ เรียกคือลั่นเลย แอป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  คือมาจัดเลย เอ้ยเด็ดเด็ดเด็ด มาจัดมาจัด คือ คือวัยรุ่นที่นี่มันแต่เฟี้ยวๆครับ เป็นไงบ้างโก้เพื่อน
คือครอบครัวครอบครัว
เฮ้ยกูอยากตายอ้าวอ้าวอ้าว
เพื่อน
เพื่อน
เพื่อนเพื่อน
ครอบครัว
เฮียโคตรลั่นอยากมี feel แบบอยากมี feel เดินอะไรเงี้ยว่ะ โอ้ยโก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 
โคตรเย็นเลยอ่ะ
โอ้ยหนาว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 อุ้ยโกโก้เย็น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 จริงเย็นจริงไอ้ดอกกินไอ้โอ้โหโอ้โหเกือบช็อกตายไอ้เหี้ย
โคตรหนาว
โคตรเย็นไอ้เหี้ยดอกเมื่อกี้
หนาวเลย
ไอ้เหี้ยดอกเมื่อกี้โคตรเย็นนะเจิด
เย็นจัดเย็นจัด
กูอยากให้เรามี feel เดินว่ะโก้เพื่อน มึงว่าไง
แต่ก็มีเพื่อนมันยังไม่ถึงยังไม่ถึง
อ่าไม่ถึงเส้นใช่ไหมเพื่อน
ใช่มันอาจจะยังไม่ถึง
อ่า ร้านจัดร้านจัด คือมือมันอาจจะสั่นหน่อยนะครับเพราะว่า GoPro กูไม่มีขาจับครับบอกตรงๆในจุดๆนี้นะครับ ไอ้เหี้ยน้องแม่งท่องมนต์ให้กูด้วย ไอ้เหี้ยเอ้ย แม่งโดนท่องมนต์โอ้ยไม้กูด้วยบังกูด้วยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน ตัวเพื่อน โอ้ยอย่างเย็นไอ้เหี้ยดอกนี้โคตรเย็น เย็ด
รถอะไรวะเพื่อน
เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดเพื่อน
รถอะไรวะ
ไม่รู้แล้ว ไม่หรอกครอบครัวหนักอุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
รู้สึกไงบ้าง
อุ้ย
รู้สึกไงบ้างจอน
รู้สึกอยากปะแป้งสาวครับ
เนี่ย
เอาหิวข้าวเพื่อน ฮะ
อยู่สาวมึงเหรอ
มันมันมันกูได้ไงวะ
ฮะ
มันเป็นกูได้ไง
แล้วมึงหันไปหาใคร
คือกูเห็นแล้วกูเหนื่อยใจว่ะเพื่อนมันแบบ คือมันมัน หรือว่าไม่มันยังเช้าอยู่เปล่ามันยังไม่มืดเปล่าเพื่อน
อาจจะอาจจะ
เออว่ะเรามาไวไปเปล่า อุ้ยเพื่อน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 
อุ้ยซ้ายมือซ้ายมือ
เป็นไงบ้างครับคุณจอนเป็นไงบ้าง
วันนี้มันไม่ลั่นเลยหรือว่าเรามาเร็วไปวะ
ไม่สมุทรปราการของคุณที่
แบบ
สมุทรปราการบ่ายสามวันลั่นเองแล้วนะ
ไปเจออะลั่นอยู่ เอ อ
รถไม่ขยับเลยนะไปเปล่าพรุ่งนี้
ไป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 ขอลั่นลั่นกว่าขอ
ไม่น่าทันแล้ว
เมื่อวานก็พูดแบบนี้แหละ
ลั่นกว่านี้ ดูครับตอนนี้คือ พวกกูเปลี่ยนใจจะมาจะเดินแทนแล้วครับตอนเนี้ย มาเพื่อนมา คือเราจะเดินแทนแล้วใช่ไหมเพื่อน เพราะว่ารถเนี่ยมันไม่มีที่อะไรพวกกูถ่ายเลยครับ ผมก็เลยมา เดินแทนนะครับตอนนี้ตอนนี้ผมกำลังพยายามเอาแป้งออกจากข้าหน้าก่อนนะครับ อ่ะคือต้องเดินหน่อย
จอมาจอมาหน่อยจอมาหน่อย
คือเราต้องเอาเอา ขอยืมแป้งเลยดิ คือเดินไม่มีอะไร ร้านจัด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  ร้านจัดร้านจัด คือตรงนี้เสียงโคตรดัง เฮ้ยไอ้นี่ชอบแป้งทอด
จอลั่นหน่อยดิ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 
คือ โอ้เราไปโดนอะไรมา
ปาดหน่อยจอนปาดสามหน่อย
เราไปโดนอะไรมาเราไปโดนอะไรมา
ไอ้เหี้ยเหมือนเดินเหมือนแบบเป็นกำนันอะ
เหมือนเดินเป็นนายกเลยเนี่ย
เออ เออ คือไม่ไอเจิดโดนเด็กลุมอะครับ
กูขวัญใจเด็กๆเหรอวะเนี่ย
อ่า
แม่งเอ้ย
Free Fire ไอดอลครับ Free Fire ไอดอลนี่ไงตอนนี้กลายเป็นไอดอลแป้งทอดแล้ว
เดินเดินวัดป่าหาเสียกันเลยอ่ะ ผู้หญิงเขาเดินทิ้งเราแล้วนะครับทุกคน เอางี้ขอพันไลค์พันไลค์เดี๋ยวผมปะแป้งผู้หญิงเลย
อ่า เดี๋ยวกูปาดด้วยเดี๋ยวกูขอ
เพราะว่าเมื่อวานไปเข้าสามผมก็ลั่นนะ
ใช่เหรอ
ผมลั่นแบบเทส
เฮ้ยคุณคุณกล้าลั่นได้ไงอ่ะ
แล้วปากแม่คนนั้นหน่อยเว้ย
โอ้ โอ้น้องน้องน้องเดี๋ยวเข้าปากซีโอพี่เฮ้ย
น้องเอาแป้งมาเยอะเกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเข้าปากซีโอพี่อย่างเงี้ย
เจิด
โอ้พี่หน้าไม่พอข้างหลังด้วยพี่
เอาหนักๆเลย
โอ้
เกินน้องเยอะ
ไอเจิดน้องเอาคุ้มเลยอ่ะ
เยอะเกิน
พี่นานๆทีมาพี่ นานๆทีมา
อ่ะน้องโอ้ยพี่โคตรรักเองเลย
เฮ้ยขอด้วยเฮ้ยขอช็อตนี้ขอช็อตนี้
โคตรรักเลยว่ะน้องรักพี่
โอ้
ผมก็รักพี่เหมือนกัน
โห
ไหนไหนจุ๊บจุ๊บพี่ชายหน่อยได้ไหม
โอ้โห อ่า
น่ารักจริงๆหรือเปล่า
ลั่นจัดลั่น ลั่นจัด
กูหายใจไม่ออก
คือตอนนี้ผมหิวข้าวแล้วครับบอกตรง หิวข้าวไหมเพื่อน
เดี๋ยวเฮ้ยมึงไม่ปะแป้งสาวเลยวะ
ขอปะสองคนหน้านี้ได้ไหมครับเฮ้ย ได้ไหมเฮ้ยขอขอยืม
หลังโชว์โชว์โชว์ด้านหลัง
ขอยืมแป้งหน่อยขอยืมแป้งหน่อย
โชว์มา เฮ้ยการทำไรของมาเลย
อ่าเนี่ยขอขอคนนี้หน่อยได้ป่ะ ขอคนนี้ได้ป่ะ
เฮ้ย
เนี่ยขอคู่
เอายังไง
ขอคู่เลย
อ่ะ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 
อ่า อ่า อันนี้ไง แม่แม่บางครั้งก็ห่วงไม่ธรรมดาเดี๋ยวนี้
โทษอ่ะโอ้ย
เขามีความลงความรักแหม
โทษนะ
วันผมเองวันผมเองครับ
ครับครับ
ครับ ครับ
เรารักแฟนมาก
เฮ้ยไอ้เหี้ยเราใส่เสื้อดำกันหมดเลยดีกว่า เฮ้ย คือไอ้บางใส่เสื้อนี่แปลกกว่าคนอื่นอ่ะคนอื่นเขาใส่เสื้อดำหมดครับ
เฮ้ยคุณเจียนไม่ล่าเริงเลยอ่ะ
เออ
เจียนไม่ล่าเริงเลยอ่ะ
ผู้ชาย
เฮ้ย
โอ้ยเยอะพอแล้วไม่ไหวแล้ว
เซียนไม่ล่าเริงเลย
เลยรุ่นเดอะเลย
เฮ้ยไอ้นี่เซียนชอบไอ้เซียน
มึงอ่ะมึงอ่ะมึงอ่ะ
รุ่นเดอะเลยเฮ้ย
เซียนบอกไป เฮ้ย คือหน้ากูกลับมาเป็นแบบนี้แล้ว ไอ้เหี้ย
จอนเป็นไงบ้างครับคุณจอน
คือโห อันนี้คุณใส่หน้ากาก
โอ้ย อย่ามา
เฮ้ยไอ้เจิดมึงทักคนมั่วให้กูดูหน่อยดิ
ฮะ
แบบทักคนมั่ว
อ่ะ
ทักคนมั่วหน่อยแบบเฮ้ยพี่ไม่ได้เจอกันนานเลยเออเออเออ
เอาดิเอาดิมาดิมาดิมาดิ
ไม่ไม่มึงเอาดิมึงเอาดิ
เอาดิเอาดิ
ไม่มึงเอาดิเจิด
เอาดิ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 
โอ้เฮ้ยเจิดเมียตีอีกแล้ว
โอ้ย
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยน้องมันมีกันบ้างแบบเนี้ย เอาป่ะพี่โอ้ย ลั่นจัดลั่นจัด ลั่นจัด
ไม่ลงทุนซื้อดินสอพองเลยเหรอ
ไม่รู้
ลงทุนซื้อดินสอพองหน่อยดิ
แฟนใครผมขอโทษนะครับ วันเดียวครับผมแฟนใครผมขอโทษ
เฮ้ย
โอ้
ให้เพื่อนจอนนำดีกว่า
ร้านร้านนี้น้ำเย็นร้านนี้น้ำเย็น โอ้ร้านนี้น้ำเย็นร้านนี้น้ำเย็น อันนี้เย็นชื่นใจเลยร้านเนี้ย บอกตรงเย็นเจี๊ยบ เย็นจัด เฮ้ยเฮ้ยเด็กกวักมือเรียกเฮ้ยเด็กกวักมือเรียก
เรียกกูเป็นเพื่อนเลย กวักมือเรียกกูเป็นเพื่อนเลยไอ้แจแม่งเรียกเจิดเจิดเจิด
แบบมาเนี่ย มันมาเนี่ย มันเรียกแบบเนี้ย
เจิดโอ้โหเรียกกูเป็นเพื่อนเลยไอ้เหี้ย
ถ้าจะเดินไปนี่กูอึ้งอ่ะ
เดือดจัดเดือดจัด
เฮ้ยไม่แล้ววันนี้คุณจะทาปะแป้งผู้หญิงบ้างไหมเนี่ย ไม่คุณคุณ
ผมไม่ป่าผมไม่ป่าผมไม่ป่า
คุณปะไหมเนี่ย ทำไมอ่ะครับ
ผมไม่ป่าผมคนดีครับวันนี้
อุ้ย
อ่ะคุณจอยอันนี้หนึ่งอันเลี้ยวขวาอันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่ง
โอ้โห ผมว่าผมเลี้ยวไปแล้วนะครับ เฮ้ย ผมเลี้ยวไปสองรอบนะคุณ
อมอะไรวะ
ผมผมผมบาดใจอ่ะของประสบการณ์นะพี่
เฮ้ยขอคำคมบาดใจประสบการณ์หน่อยดิ
อ่า
ของคมบาดใจพี่ประสบการณ์นะ
ไม่มืออ่ะมืออ่ะมือช่วยหน่อย คำคมบาดใจประสบการณ์
อันนี้เขาขอ
คือบาดใจที่สุดเลยป่ะ
อ่ะ
น้ำมันเย็นเกิน
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเย็นเลย
กูโดนด้วย
ไอ้เหี้ย
ไม่มึงลากกูมาทำไมเนี่ย
เออ ไอ้เหี้ยเย็นถึงตูดเลยกูไม่ใส่เกงใน
อะแต่
อะ
เฮ้ยไอ้เจ๊เจ๊น้องเรียกน้องเรียกเจ๊น้องเรียกน้องเรียกนู้นนั่นนั่นน้องเรียกน้องเรียก
เจอเลยเจอเลย
เย็นเย็นเฮ้ยไอ้เหี้ยมันจำหน้าไอ้เจ๊ได้ไงวะ อุ้ย
กูยังดูหน้าตัวเองไม่ออกเลยยังจำหน้ากูได้ไงวะ เหี้ยเลย
คือกูยังจำ โอ้ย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  โอ้ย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  คือที่นี่เขาลั่นกันขนาดนี้เหรอวะเพื่อนอะ
ไม่แต่ว่าท่อที่นี่ยังไม่เท่าสะพานแดง
เออสะพานแดงมันประสานเสียงอะเพื่อน แต่ก็มันอยู่นะนี่นะ โอ้ยร้อนว่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหถ่ายมึงอะมึงไม่ป่าแป้งเหรอวะ อ๋อแต่มันยืนถ่ายห้องมึงอะ
เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมจะไปเดินต่อนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเราดูตอนจบกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่บรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วกันประมาณนี้แล้วกันคนดูว่าสนุกไหมครับใครเคยมาแล้วบ้างคอมเมนต์บอกพี่หน่อยนะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อน คือผมจะบอกว่าที่นี่เนี่ยเขาไม่ได้ปะแป้งแบบนี้นะครับเขาปะอย่างเงี้ย เพื่อน คือ
โดนเพื่อน
คือกูโดนรูปแบบ รูปเลยอะครับแบบ ชุบแป้งทอดอะครับเต็มเต็มอะ แต่ไม่ได้ถ่ายนะครับแบตจะหมดเดี๋ยวเราไปถ่ายเออกูเดินถ่ายก็ได้วะ โอ้ โหก็แทบหนวก คนดู ไหน โอ้ยเพื่อนไปไปเพื่อนไปก่อนเลยเพื่อน ไปเพื่อนไปไปเพื่อนไปไปเพื่อนไปไปไปเลยเอาไปไปเลย ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวมาไปเดี๋ยวเพื่อนไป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  จบจัดไอเซียนป่าไม่ทันเลยเฮีย
เดินเร็วเกินเพื่อน
จบเลย ไอ้น้องอะไรเหรอ คือ
เวลามีเสียงว่ามีใครไม่รู้หรือใคร
ไปเซียนน้องบ๊ายบาย นะน้องบ๊ายบาย ไอ้เจิดเห็นสาวแวะเลยนะ